ตอนนี้ช่างกำลัง ใส่อลูมิเนียมเข้าบานประตูนะคะ มองเห็นไหม ประตูยาวเท่าไหร่คะช่างบานนี้ เท่าไหร่คะ สิบเมตร ก็ใส่อลูมิเนียมนะคะ แล้วก็เว้นร่องไว้เวลาขนส่ง นะคะ แล้วก็มี เดี๋ยวช่างเขาก็ต้องเช็ดนะคะ สวยงามมาก บานนี้สิบเมตรเหรอคะ แล้วก็มีประตูเล็ก ประตูเล็ก ประตูเล็กด้วยนะคะ ก็มีโครงตัวนี้โครง รอ โครงรอประกอบนะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่โรงงานนะคะ ไม่ค่อยได้อัปเดตเลยค่ะ เสียงไม่มีค่ะ อันนี้ช่างขึ้นโครงประกอบนะคะ งานบานใหญ่ แล้วก็ตัวนี้งานรอติดตั้งของลูกค้านะคะ ลายไม้ พาเข้ามาชมนะคะ ช่างก็กำลัง ทำประตูนะคะ ทำโครงสแตนเลส เพื่อที่รอส่งทำสีส่งอบสีนะคะ อันนี้งานลูกค้ารอติดตั้งเหมือนกันค่ะ ภายในโรงงานทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีอลูมิเนียมต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีพ่นสีอบนะคะ ลูกค้าแจ้งได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวว่างๆพามารับชมผลงานใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักหาแอดมินได้ค่ะ แอดมินเพื่อที่จะ สั่งซื้อนะคะ หรือจะให้เราไปสำรวจงานก็แจ้งได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ